สวัสดีพี่น้องครับกลับมาพบรายการ Bible Today นะครับวันนี้ผมมีมอไซค์มาเข้าฉากอีกแล้วพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าคืองานผมเรียบง่ายพี่น้องครับอย่างพี่น้องเห็นนะทุกวันนะก็จัดรายการนะในสตูดิโอบ้างนะครับบนรถบ้างหรือ outdoor ข้างนอกก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ทุกครั้งที่จัดรายการก็จะดึงพระคำพระเจ้านะครับมาหนุนจิตชูใจพี่น้องอยู่เสมอพี่น้องครับจะมีอะไรดีไปกว่านะครับการรับใช้พระเจ้าจะมีอะไรดีไปกว่าการดึงพระคำพระเจ้ามาสอนมาหนุนใจซึ่งกันและกันเพราะพระคำพระเจ้าเป็นแล้วครับเป็นพระแสงของพระวิญญาณบริสุทธิ์อย่าลืมว่าเรามีศัตรูนะครับและศัตรูเรามันวนเวียนรอบเราดุจสิงห์คำรามมันเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังพี่น้องครับไม่เช่นนั้นเราอาจจะพ่ายแพ้หรืออาจจะเพลี่ยงพล้ำต่อยุทโธบายของ มารซาตานได้วันนี้จึงอยากจะนำถ้อยคำพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามสิบวันนี้มีสามข้อด้วยกันพี่น้องครับมาดูข้อแรกด้วยกันคือข้อที่ห้าข้อที่ห้ากล่าวว่าเพราะฉะนั้นทุกคำของพระเจ้านั้นพิสูจน์เห็นจริงแล้วพระองค์ทรงเป็นโล่แก่บรรดาผู้ที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ขอบคุณพระเจ้านะครับพิสูจน์เห็นจริงแล้วคือพระคัมภีร์ทุกตอนรับการดลใจที่มาจากพระเจ้าเมื่อมาจากพระเจ้าทุกอย่างเป็นความจริงทั้งหมดพี่น้องครับและความจริงนั้นก็ต้องสอดคล้องกับวิถีชีวิตของเราด้วยเพราะเราเป็นลูกพระเจ้าพี่น้องครับเราเข้ามาอยู่ในวิถีของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราต้องกล้าพิสูจน์ชีวิตของเราให้กับคนอื่นได้เห็นพี่น้องครับการมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะตามหลักของพระคำของพระเจ้าก็จะเป็นเหตุให้คนหลายคนเริ่มสนใจที่จะมาในทางพระเจ้าด้วยถูกต้องไหมพี่น้องผมเชื่อว่านะครับวิถีชีวิตของมนุษย์ทุกวันนี้พี่น้องครับเขาอยากจะหาทางออกทุกวันนี้หลายคนก็เอื่อมระอากับสภาพสังคมสภาพเศรษฐกิจนะสภาพด้านการเมืองมันวุ่นวายไปหมดพี่น้องครับทุกคนพยายามที่จะหาทางออกนะครับอยากให้จิตใจนั้นสงบนะมีสันติสุขที่แท้จริงเราก็รู้ว่าสันติสุขทางโลกที่มนุษย์ใช้อยู่นั้นมันไม่ใช่สันติสุขที่ยั่งยืนพี่น้องครับแต่สันติสุขที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าให้กับเราทั้งหลายนั้นเป็นสันติสุขแท้พี่น้องครับเมื่อมีสันติสุขที่มาจากพระเจ้าถึงแม้มีสถานการณ์มากมายวุ่นวายไปหมดก็ตามแต่ใจมันสงบตรงนี้นะครับเราต้องพิสูจน์ให้กับคนรอบข้างที่เข้ามาเชื่อในพระเจ้าได้เห็นความจริงผ่านพระวจนะพระเจ้าแล้วก็ผ่านชีวิตของเราด้วยในแต่ละวันพี่น้องครับทุกวันนี้เราเข้ามาลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าพระเจ้าเป็นโล่ของเราทั้งหลายเป็นที่กำบังที่เข้มแข็งนั้นขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับที่พระคำพระเจ้าก็หนุนใจเราแต่เราเองก็ต้องพี่น้องครับพัฒนาตัวเองเช่นเดียวกันไม่ใช่เข้ามาลี้ภัยก็อยู่เฉยๆนะครับแต่ต้องพัฒนาตัวเองนะจากเด็กฝ่ายวิญญาณต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณจากคนที่ใช้การไม่ได้ก็กลายเป็นคนที่ใช้การได้เพราะนั้นพี่น้องครับพัฒนาผ่านแล้วครับความรู้ความเข้าใจในพระวจนะพระเจ้าเรียนรู้ความจริงจากพระคำพระเจ้าทุกวันและสะท้อนความจริงของพระเจ้านะครับออกมาการออกมาเป็นการดำเนินชีวิตเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระองค์นะครับขอบคุณพระเจ้านะครับ อีกข้อหนึ่งพี่น้องครับในข้อที่หกติดกันเลยนะฮะ อย่าเพิ่มอะไรเข้ากับพระวจนะของพระองค์เกรงว่าพระองค์จะทรงขนาบเจ้าและเขาจะเห็นว่าเจ้าเป็นคนมุสาพี่น้องครับเป็นอย่างที่บอกไว้พระคำของพระเจ้าว่ายังไงไปตามนั้นพี่น้องครับอย่าไปคิดเองเออเองสรุปเองอย่าไปมีข้อแม้หรือข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้นเหมือนที่พระเจ้าตรัสสั่งคาอินจำได้ไหมฮะคาอินบาปมันหมอบรอเจ้าอยู่ที่ประตูเจ้าต้องเอาชนะบาปนั้นให้ได้ ก็เหมือนพระเจ้าตรัสไปที่เราทั้งหลายพี่น้องครับว่าบาปมันหมอบรอเราทุกวันพี่น้องครับสถานการณ์ต่างๆทุกวันนี้รอบข้างเราเป็นเหมือนกับบ่วงแล้วเป็นเหมือนกับดักของมารซาตานพี่น้องครับถ้าเราไม่ระมัดระวังไม่เชื่อฟังตามที่พระเจ้าได้เตือนไว้โอกาสไปติดกับดักซาตานก็ง่ายมากวันนี้จึงอยากหนุนใจพี่น้องครับเราทั้งหลายทุกคนก็อ่านและศึกษาพระคำพระเจ้าและผู้สอนเองก็ต้องระมัดระวังพี่น้องครับอย่าไปเพิ่มเติมอะไรนะครับเข้าไปกับพระวจนะพระเจ้าพระบิดาบอกว่าเกรงว่าพระองค์จะทรงกระนาบเจ้าและเขาเห็นว่าเจ้าเป็นคนมุสาพี่น้องครับพระเจ้าไม่พอพระทัยแน่นอนถ้าผู้สอนเองพี่น้องครับสอนเกินไปจากที่พระเจ้านะครับได้ตรัสไว้เหมือนที่เพื่อนของโยบใช่ไหมฮะ พระเจ้าตรัสไปแล้วครับตอนนั้นเขาพูดถึงพระเจ้าพระเจ้าก็ฟังอยู่นะตอนนี้ก็พูดกับโยบใช่ไหมครับถ้าพี่น้องไปอ่านพระธรรมโยบจะสังเกตได้ว่าเพื่อนของโยบหลายคนพยายามจะพูดถึงพระเจ้าพี่น้องครับแต่พระเจ้าก็ฟังอยู่สุดท้ายนะถ้าพี่น้องไปอ่านในพระธรรมโยบในบทสุดท้ายพระเจ้าติติงนะครับเพื่อนของโยบว่าเจ้าทั้งหลายพูดถึงเราในทางที่ไม่ถูกต้องเช่นเดียวกันพี่น้องครับถ้าทุกวันนี้เราดึงพระคำพระเจ้ามาสอนมาแชร์มาแบ่งปันผู้อื่นไม่ถูกต้องพี่น้องครับพูดแบบก็เรียกว่าตามใจตัวเองนะหรือบางทีก็เกินเลยไปนะจริงๆแล้วพระคำพระเจ้าไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่เรากลับพูดอีกแบบหนึ่งตรงกันข้ามกับที่พระวจนะของพระเจ้าได้เขียนได้บันทึกเอาไว้ต้องระมัดระวังด้วยนี้ทำไมเราต้องอธิษฐานทูลขอการทรงนำที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอพระเจ้าขยายความรู้ประทานความเข้าใจพระเราเองสามารถที่จะพูดถึงพระเจ้าในทางที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นพี่น้องครับเข้าข่ายว่าเราเองกำลังนะครับเพิ่มบางสิ่งบางอย่างเข้าไปในพระวจนะของพระเจ้าและสิ่งที่เพิ่มไปนั้นก็คือเนื้อหนังของเราเองซึ่งมันไม่ถูกต้องวันนี้ต้องตระหนักให้ดียับยั้งชั่งใจไว้พี่น้องครับทำไมต้องเรียนพระคัมภีร์ทำไมต้องอ่านพระคัมภีร์ทุกวันทำไมต้องประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เพราะเหตุนี้เพราะอะไรครับเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าจะสอนเราก่อนครับพี่น้องนะเมื่อเราอ่านเราใคร่ครวญกับการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์เราก็จะเข้าใจมากขึ้นเมื่อเข้าใจมากขึ้นเราก็สามารถที่จะสอนคนอื่นได้มากขึ้นหน้าที่เราคือสอนแน่นอนพี่น้องครับแต่การที่ออกไปสอนคนอื่นนั้นเราต้องรับการสอนนะครับได้รับการขยายความคิดประทานความเข้าใจที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์พระเจ้าก่อนพี่น้องครับอย่าทะเลอะทะล่าไปสอนชาวบ้านโดยที่ตัวเองพี่น้องครับยังไม่มีความรู้ของพระเจ้าพี่น้องครับด้วยนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับเรียนอ่านศึกษานะครับกับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์หรือเรียนศึกษาเกี่ยวข้องกับนะครับซันเดย์สกูลในโรงเรียนในคริสตจักรก็ดีหรือบางคนพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าอยากเรียนรู้เข้าใจพระคำพระเจ้าถึงขนาดพี่น้องครับ ไปเรียนที่โรงเรียนพระคัมภีร์ก็มีบางคนก็เอาเครดิตบ้างไม่เอาเครดิตบ้างก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยพี่น้องครับถ้าเราเป็นคนหนึ่งอยากจะแบ่งปันเรื่องราวพระเยซูคริสต์แบ่งปันแผนงานของพระเจ้าและพูดถึงพระเจ้าพี่น้องครับจากพระคำของพระเจ้าใช่ครับเราอ่านพระคัมภีร์เราสามารถนำมาแบ่งปันได้ก็จริงแต่อย่าลืมว่าต้องระมัดระวังพี่น้องครับเพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวใจเราลงมันเกิดขึ้นพี่น้องครับสุดท้ายเราสอนเราพูดถึงทางของพระเจ้าในทางที่ผิดนะฮะคือพูดง่ายพูดถึงพระเจ้าในทางที่ไม่ถูกต้องพี่น้องครับเหมือนกับพี่ที่เตือนไว้ว่าอย่าเป็นอาจารย์กับหลายคนถ้าสอนผิดจะรับโทษที่เข้มงวดกับผู้อื่นมันไม่สนุกนะครับไม่สนุกผมเองก็ต้องเตือนตัวเองทุกวันเหมือนกันว่าสิ่งที่ผมสอนหนุนใจพี่น้องในแต่ละวันนั้นพี่น้องครับถูกต้องตามกฎเกณฑ์กฎหมายของพระเจ้าหรือไม่อะไรที่มันไม่ได้อยู่ในพระคำพระเจ้าจะไม่เอาเข้ามาเกี่ยวข้องเป็นอันขาดพระเจ้าว่าอย่างไงสอนอย่างไรไปตามนั้นดีที่สุดพี่น้องครับก็ขอบคุณพระเจ้าอีกข้อหนึ่งสุดท้ายด้วยกันพี่น้องครับ ในข้อสุดท้ายเลยพี่น้องครับในบทที่สามสิบนี่นะฮะ ข้อที่สามสิบสามบอกว่าเพราะเมื่อกวนน้ำนมก็ได้เนยเหลว เมื่อบีบจมูกก็ได้โลหิต และเมื่อกวนโทโสก็ได้การวิวาทแหมพี่น้องครับเป็นการเปรียบเทียบสามด้านเลยพี่น้องครับให้เห็นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นพี่น้องครับมันเกิดขึ้นเพราะอะไรเกิดขึ้นเพราะอะไรนะฮะแน่นอนพี่น้องครับทำไมผู้เขียนได้ยกตัวอย่างเพราะว่าเมื่อเขากวนน้ำนมใช่ไหมครับสักพักหนึ่งก็จะได้เนยใช่ไหมฮะแล้วเมื่อบีบจมูกเป็นนะครับผมเคยเป็นครับผมเนี่ยเป็นคนที่อะไรมากระทบจมูกแรงๆพี่น้องครับเส้นโลหิตของผมเนี่ยจะแตกก็เรียกมีเลือดกำเดาไหลพี่น้องครับเมื่อก่อนพี่น้องครับต้องมีผ้าเช็ดหน้าไว้ผืนนึงเลยพี่น้องครับบางทีแค่เอามือมาถูจมูกแรงๆลืมๆพี่น้องครับเอาละเริ่มละรู้เลยฮะตรงลำคอจะออกหวานๆละคือรู้แล้วว่าตอนนี้เลือดลงคอละและสักพักนี่หยดติ๋งๆเลยพี่น้องครับเหมือนกันพระบิดาเปรียบเทียบว่าเมื่อบีบจมูกก็ได้โลหิตวันนี้เช่นเดียวกันพี่น้องครับถ้าหากว่าเราเองไปกวนโทโสซึ่งกันและกันการวิวาทตามมาแน่นอนจริงๆแล้วพระเจ้าบอกว่าอะไรครับให้เรานะครับมองข้ามนะการทรยศนะครับหรือให้เรายกโทษให้อภัยผู้อื่นถึงแม้ดูเหมือนเสียเปรียบพี่น้องครับทำไมต้องไปยอมกับเขาด้วยทำไมต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่ตลอดเวลาพี่น้องครับอย่าลืมว่าการที่เราเองนะครับเห็นคนอื่นดีกว่าเราพี่น้องครับหรือการที่เรานะครับยกโทษให้อภัยผู้อื่นนั้นเป็นหลักคำสอนที่มาจากพระเจ้าพี่น้องคิดดูนะครับว่าพระบิดาสอนไว้ครับให้เรารัก ศัตรูพี่น้องครับตอนแรกขัดแย้งไหมครับเมื่อก่อนผมอ่านพระคำพระเจ้ารู้สึกขัดแย้งเหมือนกันพี่น้องครับเพราะว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มาหรือมีประสบการณ์กับการเป็นชีวิตพี่น้องครับพอมาอ่านคำสอนของพระเจ้ามันขัดแย้งนะฮะรักศัตรูถ้าศัตรูหิวก็ให้เขานะครับดื่มนะฮะหาน้ำให้เขาดื่มด้วยพี่น้องครับคิดดูนะฮะ สิ่งแต่เหล่านี้พี่น้องครับอย่างที่บอกไว้พระคำพระเจ้าสอนเราจะเชื่อไหม เราอ่านนะครับแต่เราสามารถนำมาปฏิบัติด้วยความเชื่อและยอมจำนนต่อคำสอนพระเจ้าหรือไม่ตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องครับพิสูจน์แล้วเป็นความจริงอย่างแน่นอนเมื่อพิสูจน์แล้วพี่น้องครับก็ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกพี่น้องครับทำไปตามที่พระเจ้าตรัสสั่งไว้และขอให้เราไว้วางใจในการทรงนำที่มาจากพระเจ้าเมื่อเราเข้ามาลี้ภัยในพระเจ้าและกล้าที่ใช้สิทธิอำนาจของพระเจ้าในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตพี่น้องครับและระมัดระวังพี่น้องครับอย่าไปวิวาทนะอย่าไปทะเลาะกับใคร ถ้าหากว่ามันเริ่มจะมีการวิวาทนะครับเริ่มเขาเรียกว่าบรรยากาศไม่ดีนะคริสเตียนทุกคนต้องไวนะครับที่เราเองจะต้องสงบสติอารมณ์พี่น้องครับอธิษฐานกับพระเจ้า นะครับหรือไม่ก็ เงียบนะฮะสงบนิ่งถึงแม้เขาจะด่ากลับมานะฮะเขาพูดส่อเสียดหลายครั้งหลายคราพี่น้องครับแต่เราก็สงบนิ่งและวิธีที่สุดคือนอกจากสงบนิ่งแล้วภายในจิตใจนั้นอธิษฐานกับพระเจ้าพี่น้องครับผมเชื่อว่าทุกคนก็มีประสบการณ์บางครั้งบางคราพี่น้องครับเราคุมไม่อยู่แล้วจริงๆพี่น้องครับไอ้ตัวเก่ามันขึ้นมาพี่น้องครับสุดท้ายก็ทะเลาะวิวาทกันนะฮะบางคนก็มีรากขมขื่นซึ่งกันและกันบางคนก็ไม่คบค้าสมาคมกันเลยพี่น้องครับตัดขาดไปเลยอย่าให้เป็นแบบนั้นเพราะนั่นคือการงานเนื้อหนังพี่น้องครับพระเจ้าไม่ต้องการเราเอาการงานเนื้อหนังมาใช้ในร่างกายนี้เพราะร่างกายนี้เป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพราะนั้นเราเองต้องให้ผลพระวิญญาณบริสุทธิ์ครอบครองจิตใจของเรานั้นถ้าหากว่ามีการทดลองเกิดขึ้นหรือมีการทดสอบจิตใจเกิดขึ้นพี่น้องครับมีทางเดียวคือใช้พระคำพระเจ้ามายับยั้งชั่งใจเอเมนน้องขอบคุณพระเจ้านะครับเอาครับพี่น้องครับก็กลับมาพบรายการ Bible Today ได้ใหม่ในตอนต่อไปครับพี่น้องพระเจ้าบอลครับสวัสดีครับ
Uno, dos, one, two, tres, cuatro. Pule, pule. Yeah. Gorda, gorda. Oh, yeah. Vamos, vamos, vamos.